สวัสดีครับ อ้าว จากพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ อ้าว มื้อนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับ กะหลังจากเบิ่งของพ่อเซียนนาพู่ไปแล้วนะครับ ผิดพลาดตรงใดกะพ่อเซียนนาพู่ก็จะเอาไปแก้ไขนะครับ เพราะว่าก็สิหาสูตรใหม่มาเสริมนะครับ แต่ว่าบนนี่เข้าโตตดนะครับ แต่ว่าจับหลักจาก มันก็คิดว่ามันจะมาแบบนั้นนะครับ แต่ว่าก็ถูกโตตดนะครับ ก็สิพยายามเรียบเรียงใหม่นะครับ แต่ว่าผมเฮ็ดเสร็จแล้วบนนะครับ แต่ว่าก็สิมาเบิ่งใหม่อีกนะครับ ล่างนี่ ปกติเลขวิ่งนี่ผมเข้าครับ ผมให้ 8 กับ 1 นะครับ แต่ว่าผมมาท้ายนี่ผมมาเอา 8 นะครับ มันก็เลยพลาดนะครับ เพราะว่าหลัก 10 ผมก็บ่มี 6 นะครับ ถ้ามี 6 มันก็สิไปกลับกันได้นะครับ ก็ขอโทษเอฟซีหลายๆ นะครับ เอา กะช่วงนี้ก็มาเบิ่งว่าเซียนใดเข้า แล้วก็สิไปติดตามเซียนใดนะครับ ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ อ้าว คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เอา ไปเบิ่งว่าเซียนใดเข้า เลขวิ่งเซียนใดเข้าบ่เข้านะครับ ใส่ไปตามเซียนใดนะครับ เลขวิ่งเซียนดงเกษมนะครับ เซียนพันธุ์แท้นะครับ วิ่งบน 7 นะครับ วิ่งล่าง 1 นะครับ วิ่งล่างเข้านะครับ ก็สิไปติดตามเลขวิ่งของพ่อเซียนดงเกษมนะครับ เซียนพันธุ์แท้นะครับ เลขวิ่งเซียนดงเกษมนี่เลขวิ่งบ่ค่อยพลาดนะครับ พ่อแก่นนะครับ พ่อแก่น วิ่งบนก็ให้ 7 นะครับ วิ่งล่างให้ 1 ตัวเดียวนะครับ เข้า 61 นะครับ เข้าตัวกลับนะครับ พ่อแก่นก็บ่ธรรมดา พ่อแก่นเลขวิ่งนี่บ่เคยหลุดนะครับ แต่ต้องจับให้ดีนะครับ เห็นบ่ครับ งวดนี้เข้าตัวกลับนะครับ ก็สิไปตามให้นะครับ ล็อกบนล่างอาจารย์นครเพ็ญนะครับ วิ่ง 6 วิ่ง 6 เข้า 61 นะครับ วิ่งบนล่าง อาจารย์นครเพ็ญสิมีสองอันเมือนี่ครับ อาจารย์นครเพ็ญอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้วิ่งบนนะครับ 6 นะครับ ให้ 6 กับ 5 ถ้า 5 ก็คือไปเป็นลักษณะนี้ครับ 5 ติด 50 นะครับ ถ้า 5 ถ้า 6 ก็ติด 61 นะครับ อาจารย์นครเพ็ญนะครับ บน แต่ว่าติดบนติดล่างนะครับ ชุดนี้ เซียนทิพย์วิ่งบน เซียนทิพย์ก็ให้วิ่ง 9 5 6 นะครับ วิ่งบน แต่มาถืก 61 ล่างนะครับ วิ่งบนครับ 61 ล่างนะครับ เซียนทิพย์เลขวิ่งก็บ่เคยพลาดนะครับ พ่อเซียนนาบัวนะครับ มื้อนี้ผมอาจจะไปตามให้พ่อเซียนนาบัวก่อนนะครับ ป๋านาบัวนะครับ เจ้าพ่อเลขวิ่งนะครับ โดยเฉพาะนะครับ เบิ่งครับ วิ่งล่างนะครับ 0 กับ 1 ให้ 61 ครับ ทุกตัวให้ 1 ก่อนออกก่อนนะครับ เจ้าเพิ่นมั่นใจ <laughs> ก็บ่เป็นหยังนะครับ เข้านะครับ ผมอาจจะไปตามให้มื้อนี้นะครับ ตอนแลงๆ จักหน่อยนะครับ วิ่งบน 2 กับ 3 บ่เข้านะครับ แต่ว่าเข้าล่างนะครับ พ่อเซียนนาบัวนะครับ ป๋าบ้านนาบัวนะครับ ป๋าเซียน นี่แหละครับ แล้วก็อาจารย์เมืองพลนะครับ เลขวิ่งบนเข้านะครับ 05 แต่เพิ่นก็ให้เอา แต่ว่าเป็น 7 นะครับ อาจารย์สุภเดชนะครับ สุภเดช สรุปบน 6 กับ 7 นะครับ วิ่ง 6 แล้วผมก็สิไปตามให้นะครับ อ้าว เป็นไงครับ เอฟซี กะที่ไปตามติดตามเซียนท่านใดก่อนกะคอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามื้อนี้ผมจะไปบ้านนาบัวนะครับ ไปหาป๋าเซียนนะครับ ว่าเพิ่นสิทันได้บ่ เพราะว่าพ่อเซียนนาบัวเพิ่นก็บ่ค่อยสบายนะครับ เพิ่นคล้ายๆ ว่าเพิ่นเป็นเกี่ยวแก่กับขาเพิ่นนั่นแหละครับ มาเป็นปีแล้วนะครับ เพิ่นก็เที่ยวหาหมอเรื่อยนะครับ แต่เพิ่นก็มีแนวทางให้นะครับ ก็ผมก็ได้ยินข่าวๆ มาโดนแล้วครับ แต่ว่าผมก็ไปงวดแรก คือว่างวดมื้อหนึ่งนี่นะครับ มันก็เข้าอีหลีนะครับ แล้วงวดนี้ผมก็สิติดตามต่อไปนะครับ แล้วผมก็สิ ถ้าถ่ายวิดีโอได้ ผมก็สิคุยกับลาวว่ามันเป็นอิหยังขาลาวจั่งซี้ครับ เอา ท้ายนี้เอฟซีก็ขอฝากเอฟซีกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ท้ายนี้พ่อเซียนนาคูขอกราบสวัสดีครับ